ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปจับตานะครับเกือบทุกพรรคลงพื้นที่ภาคอีสานขอคะแนนในทุกเขตโดยเฉพาะที่จังหวัดนครราชสีมาประตูสู่ภาคอีสานนะครับที่จะมีสสมากที่สุดของภาคในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนยุบสภาหรือรอวาระครบสภานะครับเพื่อเตรียมที่จะเลือกตั้งกันต่อไปนะครับเราเริ่มจากความเคลื่อนไหวที่พรรคเพื่อไทยครับวันนี้ที่จังหวัดบุรีรัมย์นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอุ้มท้องนำทีมขึ้นเวทีปราศัยบุรีรัมย์ปลอดยาเสพติดและไม่เอากัญชาเสรีที่มอมเมาเยาวชนทำให้ชาวบุรีรัมย์หลุดพ้นจากการครอบงำของบางกลุ่มการเมืองทั้งยังเรียกร้องครับให้เจ้าหน้าที่เร่งดำเนินคดีกับนายเนวินและนายศักดิ์สยามชิดชอบหลังจากมีหลักฐานว่าบุกรุกพื้นที่ป่าเขากระโดงและยังถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จากกรณีให้นอมินีถือหุ้นแทน โดยระหว่างที่แกนนำปราศัยนางสาวแพทองธารนั่งลูบท้องนะครับแล้วก็เมื่อลงมาให้สัมภาษณ์เนี่ยก็ยังมีอาการหายใจไม่ออกเนื่องจากคนหนาแน่นแล้วก็มีฝุ่นละอองมาก และหลังจากนี้นายเศรษฐาทวีสินประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยก็ได้เตรียมลงพื้นที่คู่กับนางสาวแพทองธารเป็นครั้งแรกที่จังหวัดพิจิตรและพิษณุโลกด้วยนะครับ
และหลังจากที่หลายพรรคลงพื้นที่นครราชสีมาที่มีจำนวนสสมากที่สุดในภาคอีสานเพื่อเรียกคะแนนจากประชาชนนะคะพรรคชาติพัฒนากล้าก็เตรียมเปิดนโยบายโคราช 11 มีนาคมนี้ทวงคืนแชมป์สสโคราชที่เตรียมว่าที่ผู้สมัครแล้ว 80-90% เปรียบโคราชประตูสู่อีสานเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าภาค 2 เดินตามรอยพลเอกชาติชายชุนวันอดีตนายกรัฐมนตรีที่เคยทำให้โคราชรุ่งเรืองมาแล้วในหลายด้านและยืนยันพร้อมสู้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคอื่น
มีเยอะแต่ว่าไม่ได้กลัวนะโอเคคนนั้นก็เก่งคนนี้ก็ดีแต่เวลาเราลงสนามเนี่ยเราไปกลัวใครไม่ได้หรอกนะครับถ้ากลัวเราก็เล่นได้ไม่เต็มที่อ่ะนะฉะนั้นทำให้ดีที่สุดอ่ะเตรียมพร้อมให้ดีที่สุดฟิตซ้อมให้ดีสุดแต่เที่ยวนี้นะ มั่นใจนะว่าผมมั่นใจว่าชาติพัฒนากล้าเนี่ยจะต้องทวงแชมป์คืนที่โคราชผมมั่นใจครับ
พี่ขาในส่วนของ
มีเซอร์ไพรส์มีเซอร์ไพรส์
ส่วนพรรคเส้นได้นะครับเปิดตัวครั้งแรกโดยใช้พื้นที่กทมแนะนำตัวเดินหน้าหาเสียงเน้นนโยบายต้องให้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีผู้สูงวัยมีงานทำไม่รับเงินแจกลดอำนาจนักการเมืองแก้ปัญหาความด้อยโอกาสเส้นสายระบบอุปถัมภ์โดยพรรคเส้นได้นั้นตั้งโดยนายคริสโปตรนันท์นะครับซึ่งเป็นอดีตว่าที่ผู้สมัครสสกทมของพรรคก้าวไกลซึ่งเคยเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ซึ่งปัจจุบันคือพรรคก้าวไกลแต่ได้แยกตัวออกจากพรรคนะครับเนื่องจากการบริหารงานภายในพรรคก้าวไกลครับ
หลายคนนะครับอาจจะคุ้นหน้าผม หลายคนรู้จักผมเป็นการส่วนตัว บางคนเจอกันในงานศพ
กระทรวงสาธารณสุขได้เปิดค่าใช้จ่ายด้านสาธารณสุขที่รับมือกับโควิด -19 รวม 3 ปีนะคะเป็นเงินกว่า 440,000 ล้านบาทค่ะ นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติหัวหน้าที่ปรึกษาระดับกระทรวงและนายแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าจากการศึกษาของโครงการประเมินเทคโนโลยีและนโยบายด้านสุขภาพพบว่าค่าใช้จ่ายสาธารณสุขเพื่อตอบสนองต่อการระบาดของโรคโควิด -19 ในระหว่างปี 2563 ถึง 2565 รวมทั้งสิ้น 444,294 ล้านบาท
โดยอันดับหนึ่งนะครับเป็นค่าบริการสุขภาพค่าตรวจคัดกรองค่ารักษาพยาบาลและค่าฉีดวัคซีนรวมแล้วกว่า 260,000 ล้านบาทคิดเป็น 59% ของค่าใช้จ่ายทั้งหมดตามมาด้วยการจัดซื้อและบริหารจัดการวัคซีนรวม 77,987 ล้านบาทคิดเป็น 17% ครับนอกจากนี้ก็เป็นค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและค่าเสี่ยงภัยของบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขรวม 57,499 ล้านบาทหรือ 13% และที่เหลือก็เป็นค่ายาและวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์พื้นที่กักกันโรคและองค์กรการวิจัยและพัฒนานะครับ
ทางด้านสถานะเงินบำรุงของโรงพยาบาลในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเพิ่มมากขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับก่อนการแพร่ระบาดของโควิด -19 สะท้อนว่าเงินอุดหนุนโรงพยาบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นเพียงพอในการรับมือกับการระบาดโควิด -19 ในขณะเดียวกันรายได้และอัตราการเพิ่มของสินทรัพย์ของโรงพยาบาลเอกชนก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเช่นกันส่วนค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของครัวเรือนไทยในช่วงที่มีการระบาดของโรคโควิด -19 ภาพรวมไม่ได้เผชิญกับความเสี่ยงล้มละลายค่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาเตือนประชาชนนะครับเพิ่มความระมัดระวังการโหลดแอปพลิเคชันแปลกๆในช่วงวันมาฆบูชานี้เพราะอาจจะเป็นการไปติดตั้งแอปสำหรับดูดเงินในบัญชีครับ เรื่องนี้ครับพันตำรวจโทหญิงนพวรรณปัญญารองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้แจ้งเตือนประชาชนให้ระวังมิจฉาชีพใช้โอกาสวันมาฆบูชาหลอกลวงออนไลน์ดูดเงินในบัญชีโดยรูปแบบที่มิจฉาชีพมักใช้เป็นประจำในช่วงที่ผ่านมาอาทิให้เช่าวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังออนไลน์โดยหลอกให้โอนเงินก่อนแต่ไม่จัดส่งสินค้าส่งสินค้าปลอมสินค้าไม่ตรงปกเวียนเทียนออนไลน์หลอกติดตั้งแอปรีโมทเพื่อทำการดูดเงินการทำบุญออนไลน์หลอกให้โอนเงินทำบุญด้วยการใช้หมายเลขบัญชีปลอมนะครับและยังมีเรื่องของใบอนุโมทนาบัตรออนไลน์ลดหย่อนภาษีโดยหลอกให้กรอกข้อมูลส่วนตัวและรับสะเดาะเคราะห์แก้กรรมดูดวงออนไลน์หลอกเอาข้อมูลส่วนตัวเช่นเลขประจำตัวประชาชนเบอร์โทรศัพท์วันเดือนปีเกิดหรือรูปถ่ายเป็นต้นครับ
จึงขอเตือนให้ประชาชนระมัดระวังอาชญากรรมออนไลน์ด้วยการตรวจสอบความน่าเชื่อถือของผู้ขายสินค้าออนไลน์ด้วยนะคะไม่กดลิงก์ที่แนบมากับข้อความสั้นหรือว่า SMS ไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหรือว่าโปรแกรมนอกเหนือจากแหล่งที่ได้รับการควบคุมและรับรองความปลอดภัยจากผู้พัฒนาระบบเช่น Play Store หรือว่า App Store ตรวจสอบบัญชีให้แน่ชัดว่าเป็นของหน่วยงานจริงก่อนทำการโอนเงินทำบุญออนไลน์และระมัดระวังการกรอกหรือว่าให้ข้อมูลส่วนตัว ตลอดจนไม่ส่งเอกสารสำคัญเพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อถูกโจรกรรมข้อมูลส่วนตัวค่ะ
เรามาดูสถิติคดีอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์นะครับที่ประชาชนร้องเรียนผ่านการแจ้งความออนไลน์ที่เว็บไซต์ thaipoliceonline.com ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีจำนวนถึง 21,760 คดีนะครับยอดความเสียหายรวมสูงกว่า 1,771 ล้านบาทโดย 5 อันดับสูงสุดได้แก่การหลอกลวงซื้อขายสินค้าหลอกให้โอนเงินเพื่อหารายได้จากการทำกิจกรรมหลอกลวงทางโทรศัพท์เป็นขบวนการหรือ call center หลอกให้กู้เงินแต่ไม่ได้เงินและสุดท้ายหลอกลวงเป็นบุคคลอื่นเพื่อยืมเงินครับ
กระทรวงพาณิชย์ได้เผยราคาสินค้าหมูไก่ไข่ปรับลดลงแล้ว 2-9% นะคะเนื่องจากผลผลิตออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องซึ่งแต่ละแห่งราคาก็อาจจะต่างกันเล็กน้อยตามต้นทุนและค่าขนส่งค่ะ ร้อยตรีจักรายอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายในได้เปิดเผยสถานการณ์ราคาสินค้าในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคม 2566 พบว่าราคาสินค้าเนื้อหมูเนื้อไก่และไข่ไก่เฉลี่ยทั่วประเทศปรับลดลง 2-9% เมื่อเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนื่องจากมีผลผลิตออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่องเช่นหมูเนื้อแดงราคาเฉลี่ยลดลงไป 9% อยู่ที่ 149 บาทต่อกิโลกรัมน่องไก่ราคาเฉลี่ยลดลง 3% อยู่ที่ 73 บาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่ราคาเฉลี่ยลดลง 2% อยู่ที่ 77 บาทต่อกิโลกรัมและไข่ไก่เบอร์ 3 ราคาเฉลี่ยลดลง 6% อยู่ที่ 3 บาท 63 สตางค์ต่อฟองส่วนน้ำมันพืชน้ำมันปาล์มราคาเฉลี่ยทั่วประเทศ 46 บาทต่อขวด คุณผู้ชมหลายคนอาจจะบอกว่าเพิ่งไปซื้อเนื้อหมูบางแห่งยังแพงอยู่เลยนะคะทีมข่าวของเราสอบถามไปทางกรมการค้าภายในทราบว่าราคาสินค้าอาจจะมีราคาแตกต่างในแต่ละพื้นที่ขึ้นอยู่กับช่องทางการขายและค่าขนส่งค่ะ
มาต่อกันด้วยเรื่องของสภาพอากาศนะครับมวลอากาศเย็นเริ่มอ่อนกำลังลงแต่ว่าหลายพื้นที่ยังมีอากาศเย็นในตอนเช้าและจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะครับติดตามกับคุณนันทิพัฒน์ในฝนฟ้าอากาศเลยครับ
มาเลยนะครับใครอยากจะชื่นใจมาทางนี้เลยนะครับเพราะว่าที่ร้านของเราเนี่ยมีทั้งไอศครีมนะครับหรือว่าอยากจะได้น้ำแข็งใสมีเหมือนกันเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ สวัสดีครับฝนฟ้าอากาศกับพ่อค้านันทิพัฒน์โปธาปันนะครับใครอยากหนาวก้าวเข้ามาทางนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าที่ร้านของเราเนี่ยมีทั้งไอศกรีมหลากหลายรสชาติแต่ถ้าไม่ชอบร้านเราก็ยังมีน้ำแข็งใสที่มีท็อปปิ้งให้เลือกมากมายหลากหลายเลยนะครับมาเลือกซื้อกันได้เลยต้องบอกว่าร้านเราเนี่ยเปิดเป็นวันแรกเพื่อที่จะมารองรับอากาศที่มันจะร้อนแรงมากขึ้นหลังจากนี้เพราะวันนี้ 5 มีนาคมเป็นวันแรกที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการเราก็ต้องมาขายอะไรที่มันดับร้อนซะหน่อยแต่ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วแต่ว่าบางพื้นที่เนี่ยช่วงเช้าๆเนี่ยนะครับยังหนาวๆเย็นๆอยู่ได้เลยและถึงแม้ว่าลมหนาวจะเริ่มอ่อนกำลังลงแล้วแต่ประเทศไทยตอนบนหลายพื้นที่ยังมีอากาศหนาวๆเย็นๆในตอนเช้าอยู่นะครับแต่ว่าช่วงกลางวันก็จะมีอากาศร้อนขึ้นมา ส่วนลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็ยังทำให้ภาคใต้ตอนล่างตอนนี้ยังมีฝนตกได้ในบางพื้นที่อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ2เมตรต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ ไปดูอากาศในแต่ละภาคกันบ้างนะครับตอนนี้ต้องบอกว่ากลางวันมีอากาศร้อนแต่บางพื้นที่ยังหนาวๆเย็นๆอย่างที่บอกอุณหภูมิแต่ละพื้นที่จะเป็นอย่างไรเริ่มกันทางพื้นที่ภาคเหนือเลยนะครับสำหรับพื้นที่ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีอากาศร้อนตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 16-21 องศาเซลเซียสสูงสุด 30-36 องศายอดดอยยังมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับภาคอีสานอากาศหนาวเย็นมีหมอกบางในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 15-20 องศาร้อนสุด 29-34 องศายอดภูยังมีอากาศหนาวนะครับภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้าและมีอากาศร้อนตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาร้อนสูงสุด 34-36 องศาไปที่ภาคตะวันออกเช้าๆยังมีอากาศเย็นและมีอากาศร้อนในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 20-25 องศาสูงสุด 32-36 องศาทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรครับภาคใต้ฝนไม่มากนะครับตกได้ 10-20% ของพื้นที่ส่วนมากจะตกที่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงนราธิวาสระนองพังงาภูเก็ตและกระบี่ทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ1เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาสูงสุด 33-35 องศาครับ เมื่อก่อนเนี่ยขายน้ำเต้าหู้เพราะว่าเป็นฤดูหนาวไงก็ต้องหาอะไรที่มันมาขายกินแล้วมันอบอุ่นร่างกายแต่ตอนนี้ก้าวเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วเราก็เลยมาเปลี่ยนขายไอศกรีมนะครับรวมไปถึงน้ำแข็งใสเพื่อที่จะมาดับร้อนกันแต่ต้องบอกว่าก้าวเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วใจก็อย่าร้อนตามและที่สำคัญก็คืออย่าไปเดินตากแดดเป็นเวลานานๆหรือว่าอย่าไปทำงานกลางแจ้งเป็นเวลานานๆเพราะว่าอาจจะเป็นโรคฮีทสโตรกได้นะครับอันนี้เป็นห่วงนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอตัวไปสั่งน้ำแข็งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้ามาซื้อน้ำแข็งใสแล้วไม่มีน้ำแข็งไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ ถ้าสั่งหิมะมาขายได้ขายไม่ได้เพราะว่ากินไม่ได้เอามาตกแต่งร้านดีกว่าน่าจะสวยงามและเข้ากับอากาศที่ร้อนตอนนี้เลย
และช่วงนี้ไปต่อกันที่สเก็ตข่าวนะคะพบกับคุณสุคนเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับเพชรหอมในสเก็ตข่าวนะคะสเก็ตข่าวแรกเป็นเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ของน้องๆนักเรียนที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะต้องบอกเลยว่าเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ ไปกันที่วัดปู่เจ้าตำบลบ้านกลางอำเภอศรีประจันค่ะเนื่องในสัปดาห์วันส่งเสริมพระพุทธศาสนาวันมาฆบูชาคุณครูก็พาน้องๆนักเรียนมาร่วมใจกันสร้างพระค่ะทุกๆวันช่วงเย็นหลังจากเลิกเรียนนะคะจะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงผสมดินกดพิมพ์พระทาสีพระใส่เตาเผาทำจนเสร็จค่ะปรากฏว่างานนี้ทำให้น้องๆนักเรียนมีสมาธิในการเรียนมากขึ้นนะคะเรียกว่าทั้งได้บุญได้ความรู้แถมได้ห่างจากการเล่นโทรศัพท์ด้วยค่ะ ส่วนสเก็ตข่าวต่อมาไปชมสาวงามในการประกวดที่ดานหลวงพ่อโตค่ะบอกเลยแต่ละคนสวยๆน่ารักน่ารักแล้วก็เรียบร้อยมากๆและที่เห็นเป็นประจำในการประกวดนะคะบรรดาคุณพี่เลี้ยงก็จะคอยส่องไฟให้กรรมการได้เห็นหน้าของนางงามชัดๆนะคะแต่ที่เพิ่มเติมมาตอนนี้เป็นเรื่องของการส่งเสียงเชียร์ค่ะ
ตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญนะ
โอ้โห นึกว่าเชียร์กีฬาค่ะสุดท้ายนี้ที่กินขาดคือการแสดงอำลาตำแหน่งของนางงามรุ่นพี่บอกเลยว่าสุดสุดจริงเป็นอย่างไรชมค่ะ
Okay. Yeah.
อ๋อจัดว่าเป็นมาตรฐานใหม่ของเวทีนี้นางงามคนต่อไปต้องพ่นไฟได้ค่ะส่วนสเก็ตข่าวส่งท้ายก็ยังคงเป็นเรื่องของสาวสาวสวยๆนะคะขึ้นเหนือไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ไปกันที่บ้านไม้ซางหนามตำบลนาปู่ป้อมอำเภอปางมะผ้าค่ะงานประเพณีกินโวหรืองานปีใหม่ของชาวลาหูปีนี้พิเศษนะคะจัดการแข่งขันฟุตบอลระหว่างทีมหญิงและทีมชายฝั่งทีมชายเนี่ยขอแค่7คนบอกว่า7คนก็เอาอยู่แล้วทีมหญิงล่ะคะ14คนไปเลยค่ะที่สำคัญสุดๆนะคะทีมหญิงจะทำอะไรก็ได้จะล็อกจะดึงเอาเลยนี่สนุกสิคะ แต่บอกเลยว่างานนี้ฝ่ายหญิงไม่ธรรมดาค่ะใส่รองเท้าแตะแข่งก็มีบางคนนี่ถอดรองเท้าแข่งก็มีส่วนทีมชายนี่กายพร้อมอุปกรณ์พร้อมแต่ถามว่างานนี้ใครชนะ ชมค่ะ
ประตูผู้ชายนะครับขณะนี้แย่งบอลแย่งบอลแย่งบอลอยู่หน้าประตู
คุณผู้ชายคะเวลาแข่งอะไรกันนะคะถ้ายอมได้ก็ยอมไปเถอะค่ะเวลาผู้หญิงชนะเนี่ยบรรยากาศมันดีดีค่ะแล้วพบกันใหม่ในสเก็ตข่าวสวัสดีค่ะ
จบข่าวแล้วนะครับติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องฮักหลาย My Lady เป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะกุศลสูปสัมปทาควรทำแต่ความดี
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูบรรยากาศการเดินขบวน World Pride นะครับในนครซิดนีย์ของออสเตรเลียมีผู้เข้าร่วมรวมกว่า 50,000 คนครับรวมถึงนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียเข้าร่วมด้วยครับเพื่อเป็นการแสดงออกถึงการสนับสนุนความหลากหลายทางเพศในสังคมซึ่งจะมีการจัดเดินขบวนแบบนี้ทุก2ปีซึ่งปีนี้นครซิดนีย์เป็นเจ้าภาพนะครับเราลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ